เมื่อก่อนเป้ยเคยคิดเรื่องนี้จนไม่อยากมีลูกผู้หญิงเป้ยมองว่าโลกนี้มันโหดร้ายจังเลยสำหรับผู้หญิงถ้าเกิดลูกเราเจอแบบนี้แล้วโดนทำร้ายโดนแบบเจอคนที่ไม่ดีมาหลอกลูกเราจะเป็นยังไงต้องเจ็บมากแน่เลยเพราะเราเจ็บ พี่เป้ยอยู่ตรงนี้มา10 กว่าปีพี่โอเป้ยผ่านมาทุกช่วงอารมณ์หมดแล้วร้องไห้อย่างบ้าคลั่งร้องไห้กินไม่ได้นอนไม่หลับโทษตัวเองสารพัดมีคำถามกับตัวเองจนตอบไม่ได้จนไม่รู้จะต้องตอบคำถามไหนก่อนมันเยอะจนเป้ยแทบจะแบบทำหนังสือได้แบบ หลายเล่มมากเลยอะค่ะถ้าจะเล่าวันหนึ่งก็คือเล่าไม่จบ
แล้วถ้าถามว่าวันนี้ให้เปอร์เซ็นต์ความสุขที่ตัวเองมี
ค่ะสวัสดีค่ะเป้ย ปานวาดนะคะ New เป้ยค่ะ ถ้าพูดถึงความเป็น New เป้ยก็มันก็คงไม่มีอะไรมากกว่าการเห็นคุณค่าของตัวเองแล้วก็การฟังตัวเองเยอะๆค่ะพี่โอคือเมื่อก่อนน่ะเป้ยเป็นคนที่ยึดหลักการครอบครัวมากๆเวลามีอะไรเนี่ยเป้ยก็จะยึดเรื่องครอบครัวยึดเรื่องลูกเป็นหลักเป้ยก็จะถอยความรู้สึกของตัวเองออกมาก่อนให้ตัวเองใจเย็นก่อนอย่าเพิ่งเข้าไปแลกกับปัญหาณตอนนี้ ให้คิดถึงหน้าลูกไว้เยอะๆอันนี้เป็นเป้ยเมื่อก่อนลูกลูกลูก แต่ณตอนนี้ เรามีความรู้สึกว่ามันไม่ใช่แล้วคนที่ควรมีความสุขมากๆมันคือเราเราคือคนที่เราจะต้องเลี้ยงลูกมันก็เลยมีคำพูดที่เป้ยออกมาว่าถ้าเป้ยไม่มีความสุขแล้วเป้ยจะเลี้ยงลูกให้มีความสุขได้ไง
เขาเรียกว่าความสุขของเป้ยตอนนี้ให้กับตัวเองก่อนหรือเปล่า
คือมันไม่ได้แบบว่าให้กับตัวเองก่อนหรอกพี่โอก็ยังมีลูกเข้ามาเกี่ยวข้องแต่ว่านึกถึงตัวเองมากขึ้นกว่าเดิมเป้ยถามตัวเองตลอดเลยค่ะเวลาที่เป้ยตื่นเช้าขึ้นมาเอ้ยวันนี้ เราเจอกับอะไรบ้างเรากำลังเครียดเรื่องอะไร ปล่อยเป็นไปได้ไหมวันนี้เราต้องยิ้มเยอะๆดิเอ้ยดูในกระจกดิเอ้ยเราผ่านมาได้ถึงขนาดเนี้ย เราโคตรเก่งเลยอะในความรู้สึกของเป้ยดูปัญหาแต่ละอย่างที่เข้ามาในชีวิตเป้ยในช่วงเวลา10 กว่าปีที่ผ่านมา มันเยอะจนเป้ยแทบจะแบบทำหนังสือได้แบบ หลายเล่มมากเลยอะค่ะถ้าจะเล่าวันหนึ่งก็คือเล่าไม่จบ
แล้วถ้าถามว่าวันนี้ให้เปอร์เซ็นต์ความสุขที่ตัวเองมี
โหถ้าตีเป็นเปอร์เซ็นต์ไม่ได้แต่เป้ยมีความสุขมาก เป้ยมีความสุขมากแล้วก็ รู้สึกมันเหมือนพี่โอเคยคิดว่าตัวเราเองเมื่อก่อนตัวเราเองมันหนักจังเลยอะ มันไม่รู้อะมันแต่ความรู้สึกมันหนักอึ้งจังเลยอะ แต่วันนี้ มันโล่งมากอย่างเงี้ยมัน เบาหวิวจังเลยมันแค่นี้เองเหรอ อ๋อ ที่ทุกคนเคยบอกว่าเฮ้ย รักตัวเองเยอะๆมันเป็นแบบนี้นี่หรออะไรอย่างเงี้ย คือเป้ยเพิ่งเข้าใจบางทีมันไม่ได้ตอบโจทย์กับในปัญหาทุกๆเรื่องอะค่ะแล้วเป้ยก็เชื่อว่าในระยะเวลา12 ปีเนี่ย เป้ยทำมันมาหมดละ
เดือนวันแม่แล้ว
ค่ะพี่
สถานะบทบาทความเป็นแม่ของเราเนี่ยมันเปลี่ยนไปจากที่ผ่านมาไหม ถ้าจะพูดว่าตอนนี้เป้ยคือแม่เลี้ยงเดี่ยวแล้วพูดอย่างนั้นได้ไหม
อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ
อืม
ไม่ต่างเลย เพราะเมื่อก่อนก็เลี้ยงคนเดียว สำหรับเป้ยไม่เลยไม่ได้เปลี่ยนแปลงเป้ยก็ยังเป็นเป้ยทำหน้าที่เหมือนเดิม
อืม อืม
เท่าเดิมเพราะเมื่อก่อนก็เป็นเป้ยคนเดียว 100% ฉะนั้นถามความเปลี่ยนแปลงมันก็แค่สถานะที่บอกว่าคุณเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวเท่านั้นแต่บทบาทความเป็นแม่เหมือนเดิมเท่าเดิมไม่ได้มากขึ้นกว่าเดิมเพราะตัวเองทำอยู่คนเดียวตลอด
อืม
<laughs> แรงไปไหม แรงไปไหมแต่มันคือเรื่องจริง
อืมชีวิต แต่งงานของเป้ยที่ผ่าน กับละครสงครามสมรสที่จบไปสงครามสมรสตัวจริงมันคือเป้ยป่ะ <laughs> ตัวแบบ คือยังไง
มันมีรายละเอียดบางอย่างของ character บัวบงกชซึ่งคล้ายชีวิตจริงของเป้ย
อืม
แต่มันไม่ทั้งหมดค่ะพี่
อืม
ทุกคนเขาจะบอกว่าเอ้ยเป้ยคือสงครามสมรสนี่มันชีวิตเป้ยเลยหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ของละครค่อนข้างจะหนักกว่าเป้ยนะคะ
อืม
เป้ยโชคดีที่มันเหมือนทั้งเป้ยและคุณป๊อปอะ เหมือนยังจับมือยังคุยกันได้อะค่ะ
อืมจากวันที่เป้ยตัดสินใจจนถึงวันเนี้ย ความเสียใจมันหายไปหรือยัง
พี่เป้ยอยู่ตรงนี้มา10 กว่าปีพี่โอ
อืม
เป้ยผ่านมาทุกช่วงอารมณ์หมดแล้ว
อืม
ร้องไห้อย่างบ้าคลั่งร้องไห้กินไม่ได้นอนไม่หลับ โทษตัวเองสารพัดมีคำถามกับตัวเองจนตอบไม่ได้จนไม่รู้จะต้องตอบคำถามไหนก่อน
อืม
เข้าโรงพยาบาลก็เคยมาแล้วพี่ก็เห็น
อืม
เป้ยผ่านทุกอย่างหมดแล้ว ทั้งนั่งซึม เหมือนคนจะเป็นจะตาย ถามว่ามันเจอมาหมดแล้วทุกอย่างอะพี่
อืม
ฉะนั้นพอมาวันนี้ เป้ยว่ามันมีส่วนที่ มันเจ็บจนไม่รู้สึกอะค่ะพี่มันเจ็บจนชาชิน มันมีส่วน คือเป้ยไม่ได้บอกว่าเป้ยจะเป็นสามารถไปเป็นตัวอย่างให้กับใคร เพราะว่า อย่างที่บอกมันใช้เวลานานมากกว่าเป้ยจะมีวันนี้ถ้าใครกำลังมีปัญหา สามารถเอาเป้ยเป็นตัวอย่างได้ว่า คุณไม่ต้องทนถึงขนาดเป้ยก็ได้ ถ้าคุณรู้ว่ามันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ คุณอย่าเสียเวลาเลยชีวิตมันมีค่ามากกว่านั้น
ในช่วงเวลาที่ ต้องตัดสินใจบางอย่างเกี่ยวกับครอบครัวเนาะสิ่งที่สามารถฮีลใจเป้ยได้ดีที่สุดเลยในตอนนั้น คือ
โอ้ยตอนนั้นตัวเองเลยอะมันจะมีโมเมนต์หนึ่งที่ทำให้เรากล้า อ่ะ ไม่ได้ละ คือมันเป็น อันนี้มันเป็นเหตุการณ์ที่เป้ยอยู่กับโปรดวันนั้นทำให้เป้ยสามารถตัดสินใจ ชึบได้เลยว่าฉันไม่เอาแบบนี้แล้ว ฉันจะไม่อยู่ในบรรยากาศแบบนี้แล้วและฉันจะไม่ให้ลูกต้องเจออะไรแบบนี้อีกแล้ว ตัดชึบเลยแล้วทุกอย่างมันง่ายมาก
ตอนนี้เริ่มอธิบาย สถานะความเปลี่ยนแปลงของครอบครัวของเราให้ลูกฟังยังไงบ้าง
โอ้เราพูดคุยกันง่ายมากเลยค่ะพี่โอเราแบบ นอนคุยกันนอนกอดคอกันแล้วก็อธิบายถึงความเป็นจริงไม่ต้องไปเล่าอะไรภาษาอะไรมันยากเลยบอกว่าก็แค่แม่กับป๋าไม่อยากทะเลาะกันโปรดก็เห็นใช่ไหมว่าแม่ต้องร้องไห้ป๋าก็ไม่มีความสุขแต่ตอนนี้โปรดเห็นใช่ป่ะว่าแม่กับป๋ามีแต่เสียงหัวเราะคุยกันได้ดีมากกว่าเดิมด้วยซ้ำซึ่งเขาใช่ ทำไมตอนนี้แม่กับป๋าไม่ได้ทะเลาะกันเลย ก็เพราะแม่กับป๋าคือเพื่อนกันแล้วกลายเป็นว่าเขา happy กับสิ่งนี้มากๆคือแค่บอกว่ามันเปลี่ยนเราไม่ต้องไปใช้คำพูดที่มันยากว่ามันจะต้องครอบครัวมันจะต้องมีบริบทอย่างโน้นอย่างนี้อะไรให้เขาเข้าใจยากไม่จำเป็นเพราะว่าพอสุดท้ายอะพี่โอ เขาอะทั้งโปรดและปรินอะ ไม่ได้รับผลกระทบอะไรถึงความเปลี่ยนแปลงเลย คือคุณพ่อของเขาก็ยังได้เจอเป้ยก็ยังทำหน้าที่ตรงนี้อยู่ แต่มันเพิ่มความสุขมากขึ้น มันไม่มีบรรยากาศที่คุกรุ่นแล้วอ่ะพี่โอ
แสดงว่าเมื่อก่อนเราคุยกันได้ไม่นานเราก็จะทะเลาะกัน
คือลูกอ่ะลูกจะไม่เคยเห็นเป้ยกับคุณป๊อปทะเลาะกันหรอกแต่ว่าลูก ก็จะเซนได้ว่า พ่อกับแม่มีปัญหา
อืม
ซึ่งเป้ยกับคุณป๊อปไม่เคยทำให้แบบลูกเห็นอยู่แล้วอะค่ะเวลาแบบมีปัญหาอะไรกันเราก็จะแบบเหมือนลูกจะไม่รับรู้ในส่วนนี้อยู่แล้วแต่เขาก็จะรู้เด็กอะมันฉลาดอะค่ะ
อืม
เขาก็จะรับรู้อยู่แล้วว่าพ่อแม่ไม่ปกติปาลินเขายังเด็กเกินไปที่จะเข้าใจเรื่องพวกนี้อะค่ะแต่เขาเห็นแม่มีความสุขแล้วก็เห็นแม่ยิ้มหัวเราะอะไรเงี้ยเขาก็ happy อะค่ะ
อืม
ถามว่าเป็นห่วงเรื่องอะไร มันแน่นอนล่ะคือเป้ยก็อย่างที่บอกอะค่ะสภาวะทางอารมณ์หรืออะไรก็ตามแต่พอมันอยู่ในบ้านอะมันดีแต่เป้ยไม่รู้ว่าเขาออกนอกบ้านเขาจะเจออะไรบ้างสิ่งที่เป้ยทำได้ก็คือ ให้เขามีความเข้มแข็งทางด้านจิตใจได้ให้มากที่สุดและเข้าใจบริบทในสถานะครอบครัวที่เป็นอยู่ตอนนี้ให้มากที่สุดเวลาเขาเจออะไรจากข้างนอกอะ เราไม่สามารถห้ามคนข้างนอกได้หรอกแต่เรารู้แหละว่ายังไงลูกก็ต้องเจอว่าคนนั้นมาพูดอย่างนี้คนนี้ ลูกก็ต้องชัดเจน ลูกก็ต้องเชื่อมั่นในสิ่งที่แม่กับพ่อ มีความสุขจริงๆนะตรงนี้และตัดสินใจให้มันเป็นแบบนี้จริงๆ
ลูกเคยมาบอกนะคะว่าเขาเคยเจออะไรบ้าง
เคยค่ะ
อืมน้องน้องโปรด
ทั้งโปรดทั้งปรินเลยค่ะ
อ๋อเหรอ
แต่ว่าเป้ย คือทุกอย่างก่อนที่จะมาถึงจุดๆนี้เป้ย เตรียมคำตอบไว้หมดทั้งหมดแล้วก็อย่างที่บอกคือเขาเห็นในความเป็นจริง ทางด้านพฤติกรรมของตัวเราด้วยแล้วเขาเห็นว่าเรายิ้มได้เราหัวเราะได้ เป็นบ้าเป็นบอมากมากกว่าเมื่อก่อนอีกอะคือแบบ คือเขาทั้งสองคนเห็นแล้วก็ยังบอกเป้ยเลยทำไมแม่แบบหัวเราะมีความสุขอะไรขนาดนี้
คือลูกมาบอกว่าโดนถามโดนบ่น
โดนถาม
แล้วลูกตอบ
แต่ว่าเราก็มีคำตอบให้เขาสามารถคุยกับเพื่อนได้ว่ามันเป็นยังไง
อ๋อเขารู้ว่าเขาจะต้องตอบเพื่อน
แล้ว เขาก็ต้องรู้จริงๆว่าแม่มีความสุขจริงๆด้วยพี่ อ่ะถูกป่ะไม่งั้นเขาไขว้เขวละเอ๊ะยังไงเพื่อนบอกมาอย่างนี้แต่ถ้าเกิดเขาเชื่อมั่นในสิ่งที่เขาเห็นความเป็นจริงมันเป็นอยู่มันเป็นยังไงอ่ะ เขาสามารถตอบเพื่อนได้อย่างเต็มปากเลยว่าวันนี้แม่เขา happy มากและมีความสุขมากและเขาก็มีความสุขมากที่เห็นแม่มีความสุข
โอ้นี่
เขาพูดอย่างนี้
เขาพูดอย่างนี้กับเพื่อนเลย
ใช่ค่ะ
สุดยอดอะเป้ย คือหมายแบบ น้องเข้มแข็งจริงๆอย่าง
น้องเข้มโชคดีที่เป้ยมีลูกที่เข้าใจเป้ย
อืม
และเห็นในความเป็นจริง ว่ามันคืออะไร
อืม
และตอนนี้ที่เป็นอยู่มันเป็นยังไง
อืม
มันดีจังเลย
อืม
สุขภาพจิตเป็นเรื่องสำคัญมากพี่ ไม่ว่าเราปฏิเสธไม่ได้หรอกเวลาเราเจอกับปัญหาอะไรอ่ะมันออกมาแล้วลูกรับรู้เพราะเราเป็นคนเลี้ยงลูกอ่ะเขารู้อยู่แล้วว่าตอนนี้เราไม่ปกติ ต่อให้เราพยายามเข้มแข็งและหัวเราะมากแค่ไหน มันไม่เหมือนกับคนที่มันไม่มีอะไรแล้วมันมีความสุขจริงๆอ่ะซึ่งเขารับรู้ได้เด็กฉลาดพี่คือเป้ยมองว่าเด็กเจนนี้เด็กยุคนี้ เขาฉลาดเขาเรียนรู้ไว
ถ้าถามแบบในจุดที่แบบเป็นห่วงความเป็นลูกผู้หญิงอะ เป้ยแบบ โฟกัสหรือเป็นห่วงอะไรของกับปารินมากเป็นพิเศษไหม
เมื่อก่อนเป้ยเคยคิดเรื่องนี้จนไม่อยากมีลูกผู้หญิง
อือหือ
เป้ยกลัวมากกลัวว่าจะต้องเจอแบบเป้ย เพราะว่ามันเจอแล้วมันเจ็บจนกลัวไม่กล้ามีลูกผู้หญิง เมื่อก่อนเป้ยมองว่าโลกนี้มันโหดร้ายจังเลยสำหรับผู้หญิงถ้าเกิดลูกเราเจอแบบนี้แล้วโดนทำร้ายโดนแบบ เจอคนที่ไม่ดีมาหลอกอะไรอย่างเงี้ยลูกเราจะเป็นยังไงต้องเจ็บมากแน่เลยเพราะเราเจ็บ เราก็เลยกลัว แต่พอมีแล้วอะ แล้วมาอยู่ ในสถานภาพแบบนี้แล้วอะซึ่งเป็นเป้ยอีกเป้ยก็บอกตรงๆมันเหมือนเป้ยคนใหม่อะที่ได้เกิดใหม่อะ เป้ยว่าเป้ย สามารถสอนให้ปรินแบบเรียนรู้ได้ แต่ถามว่าจะปฏิเสธว่าจะไม่เจอหรือเปล่า ปรินต้องเรียนรู้เอง เมื่อเจ็บ ร้องไห้ได้แต่คุณก็ต้องรีบลุกขึ้นมา มันไม่มีอะไร perfect ในชีวิตลูกมันไม่มีความสมบูรณ์แบบ 100% มีสุขก็ต้องมีทุกข์ อ่ะถูกปะ คือเป้ยพยายามสอนเขาคำพูดอาจจะไม่ใช่อย่างนี้นะคะเวลาที่คุยกับลูกมันอาจจะเป็นในอีกรูปแบบหนึ่งที่เขาเข้าใจง่ายๆแล้วเป้ยก็คิดว่าตอนนี้ถ้าพี่โอถามเป้ย เป้ยเลยไม่กังวล ไม่กังวลแต่เราก็ต้องสร้างภูมิคุ้มกันให้กับลูกให้มากที่สุดให้เขาได้เรียนรู้ ว่า ผู้ชายก็ไม่ได้
เออ
<laughs> เสมอไป
ไม่ได้ดีเสมอไป
<laughs> ใช่ค่ะ
อือหือ พูดไปถึงจุดโฟกัสตอนเนี้ยที่เราพุ่งไปแล้วแน่ๆก็คือลูก
อ่าฮะ อ่าฮะ
ใช่ไหมคะ
ลูกกับตัวเราเลย
เออเนี่ยลูกกับตัวเป้ยตอนเนี้ยมองอนาคตของเราไว้ยังไงบ้างกับลูก
จริงๆตอนนี้สิ่งที่เป้ยมองอยู่อย่างเดียวก็คือความมั่นคง ทางด้านฐานะ อาชีพการงานแล้วก็ความมั่นคงทางด้านสภาพจิตใจของลูกอย่างที่เป้ยเคยสัมภาษณ์หลายๆที่ อะไรคือความมั่นคงทางด้านสภาพจิตใจของลูกอย่างที่บอกวันนี้เป้ยบอกว่าลูกแทบจะไม่มีปัญหาอะไรเลยแล้วก็ลูกโอเคมากๆเป้ยก็ขอให้ลูกเป็นแบบนี้ตลอดไป อย่าได้หวั่นไหวกับสิ่งรอบข้างหรืออะไรก็ตามแต่ส่วนเรื่องความมั่นคงทางด้านอาชีพความอะไรอย่างเงี้ยมันแน่นอนอ่ะพี่โอเราทำงานมาแบบนี้แล้วอ่ะแล้วมันเหมือนอย่างที่พี่โอบอกอ่ะคือคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวแล้วอ่ะ สิ่งที่สำคัญที่สามารถเราจะต้องดูแลตัวเราเองได้และรวมถึงลูกได้ถึงอนาคตอ่ะมันก็ต้องคิดมากอะค่ะว่าเราจะต้องทำอะไรบ้าง1 2 3 4
เป้ยกับคุณป๊อปอาจจะยังไม่เห็นความแบบ separate ออกไปเยอะมากแล้วถ้าวันหนึ่งต้องต่างคนต่างไปแล้วจริงๆตรงนั้นเราห่วงไหมครับว่าเอ๊ะจะยังไง
เขารู้แล้วค่ะเขารู้เขาเป้ยก็อธิบายอะไรให้เขาฟังเรียบร้อยแล้วว่าเอาจริงๆมันกลายเป็นเรื่องที่มันสนุกสำหรับพวกเขาสองคนด้วยซ้ำอะ
อืม
พวกเขาวันนั้นมันมีวันหนึ่งที่ปาริน กับโปรดคือเป้ยต้องเอาลูกนอนแล้วเขาก็เล่าให้ฟัง พี่โปรดต้องช่วยดูแฟนใหม่แม่นะว่าแฟนใหม่แม่เป็นคนยังไงเพราะเขาจะเป็นคนที่มาจูบแม่ พี่โปรดต้องช่วยดูนะ อะไรอย่างเงี้ยพี่รู้แล้ว <laughs> พี่รู้แล้วเดี๋ยวพี่ช่วยดูอะไรเงี้ยเป็นเขาคุยกันเองแล้วเราก็ คือเราก็ไม่ได้ไปถึงจุดนั้นหรอกแต่เหมือนแบบพี่น้องเขาก็เริ่มปรึกษากันว่า แม่จะต้องยังไงแล้วพ่อจะต้องยังไงคือมันเหมือนอย่างที่บอกค่ะเป้ยกับคุณป๊อปยังแซวกันอยู่เลยว่ายังไงยังไงก็คือเหมือนกับว่า ยังไงอะไรอย่างเงี้ยคือลูกก็ขำไปกับเราอะไรอย่างเงี้ยคือเขาเข้าใจได้ง่ายเพราะว่า เราไม่ได้แบบไปปิดกั้นว่าต่อไปพ่อจะไม่มีแฟนใหม่อะไรอย่างเงี้ย มันไม่ใช่ เขารับรู้อยู่แล้วว่าวันหนึ่งพ่อก็ต้องมีแฟนใหม่แม่ก็ต้องมีแฟนใหม่เพียงแต่ว่าณวันนี้มันยังไม่ใช่ณตอนนี้เพียงแต่ว่าเขาก็ปรึกษากันว่าเฮ้ยถ้าแม่มีแฟนใหม่จะต้องเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยคือเขาก็พยายามช่วยกันดูแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าถามว่าแยกกันอยู่ละคือเป้ยกับคุณป๊อปคุยกันแล้วว่าเวลาที่คุณป๊อปจะไปไหนเนี่ย คือคำว่าแยกของเขาอ่ะ เขาก็ยังอยู่ใกล้ๆอะค่ะ คือเราโชคดีที่เรามีบ้านสองหลัง ที่มันติดกันแล้วอีกหลังนึงก็จะเป็นคุณป๊อปอยู่ ฉะนั้น วันหนึ่งที่คุณป๊อปคิดถึงลูกคุณป๊อปก็ยังกลับมาหาลูกได้เพราะมันติดกัน คือเขาอย่างที่บอกค่ะเราสองคนเลือกที่จะไม่ให้เกิดความเปลี่ยนแปลงกับลูกมากที่สุด อ่าฮะแต่ว่าในเรื่องแฟนใหม่หรืออะไรอย่างเงี้ย คือเขาเข้าใจแล้วไงคะว่าเป้ยกับคุณป๊อปเป็นเพื่อนกัน
อืม
ฉะนั้นต่างฝ่ายเด็กจะรับรู้เลยว่า พ่อก็สามารถมีแฟนใหม่ได้ในอนาคตเลย
ถ้าพูดถ้าถามว่านะตอนเนี้ยคิดไกลไปถึงแบบมีแฟนใหม่อะไรตามที่ลูก <laughs> อยากให้แม่มีไหม
ตอนนี้สำหรับเป้ยคืออย่าง
อืม
ตอนนี้สำหรับเป้ยคืออย่างเลยคือเป้ยเอาลูกก่อน หลักๆคือต้องเรื่องลูกก่อนณตอนนี้คือ มีความรู้สึกว่าอยากใจเย็นๆแล้วอะ ไม่รู้ผิดไหม มีแต่เพื่อนบอกไม่รู้ว่าจะตายวันตายพรุ่งหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยรีบมีไปเลยว่าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ขอเรื่องลูกก่อนละกัน เพราะว่ายังไม่มีเรื่องนี้อยู่ในหัวก็เลยยังไม่ได้คิดถึงข้อนี้
ยังไม่คิดเลย
ยังไม่คิด แต่รู้แล้วล่ะรู้แล้วล่ะว่าเราไม่ชอบอะไร
อืม
รู้แล้วล่ะว่าเราไม่ต้องการคนแบบไหนอยู่ในชีวิต
อืม
แต่เพียงว่าไม่ได้ตั้งสเปคว่าคนต่อไปจะต้องเป็นยังไงแค่นั้นเองเพราะว่า อยากเอาเรื่องลูกให้มันดีก่อน
โอ้ยลูกด้วยแหละ
เรื่องความมั่นคงอะไรให้มันดีก่อน
ลูกเชียร์อยู่แล้ว
ลูกก็โอเคอยู่แล้วลูกก็พร้อม support อยู่แล้วแล้วเชียร์เนี่ยเวลาใส่ชุดว่ายน้ำล่าสุดไปหัวหินใส่ชุดว่ายน้ำถ่ายรูปไปแม่รูปนี้แม่โพสเลยแม่โสดแล้วแม่สวยแม่โพสเลยปรินเขาจะเป็นคนอย่างเงี้ยชอบให้เป้ยเซ็กซี่แต่พี่โปรดเขาจะไม่ชอบให้เป้ยเซ็กซี่ชอบให้เป้ยแต่งตัวเรียบร้อย
ห่วงไงผู้ชายจะห่วง
ผู้ชายเขาจะห่วงแต่ผู้หญิงอะยิ่งโปยิ่งดีเขาชอบแม่โพสลงไอ้รูปนี้แม่ต้องลงไอจีเลยอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะเป็นแนวนี้ค่ะ
อืม ดีใจจังเลยอะที่วันนี้ได้เห็นแบบ เห็นเป้ยแบบอย่างเงี้ยสตรองแล้วก็แบบ เออดูไม่เศร้าดู เออ
เป้ยก็ดีใจเป้ยก็ดีใจคือทุกคนก็จะบอกว่าเฮ้ยเป้ยแบบ ถามเป้ยมา inbox มาแบบหรือว่าส่งข้อความมาหรืออะไรก็ตามแต่เยอะมากขอคำปรึกษาขอคำปรึกษานี่ค่ะเพราะว่าทุกครอบครัวบริบทไม่เหมือนกันแล้วคุณเป้ยพยายามบอกว่าเป้ยใช้เวลาตั้ง12ปีเลยนะถ้าอยากจะปรึกษาใครสักคนน่ะ
อืม
อย่าเอาเป้ยเป็นบรรทัดฐานเลยเพราะเป้ยไม่อยากให้คุณเสียเวลาแบบเป้ยแล้วเป้ยอยากจะบอกคุณว่าชีวิตตอนนี้มันดีจัง
อืม
ถ้ารู้ว่าไม่ใช่รีบออกเลยอย่าเสียเวลา
ของบางอย่างพูดมันก็พูดง่ายเนาะรีบออกเลย
พูดง่ายเพราะไม่งั้นก็12ปีได้ไงพี่โอเอาถูกปะ
แต่มาถึง
แต่เป้ยก็แค่
มันทำยากนะ
ให้สติว่า
อืม
ถ้าคุณรู้ว่ามันไม่ใช่อ่ะคุณอย่าฝืน
อือฮึ
ให้ดูเป้ยเป็นตัวอย่าง12ปีเราเสียเวลา12ปีไปตั้งเยอะจริงๆเราไปหาความสนุกสนานได้ตั้งเยอะอ่ะ
อืม
เราสามารถยิ้มหัวเราะอะไรได้ตั้งเยอะเราไปนั่งร้องไห้ตลอดเวลาตั้งกี่ล่ะ
เสียดายเวลาที่ผ่านมาไหม
ไม่เสียดาย เพราะทุกอย่างมันคือการเรียนรู้ ไม่เสียดายเลยค่ะ แล้วก็ขอบคุณเขาด้วยซ้ำที่เข้ามาในชีวิตเพราะว่าเป้ยมีโปรดกับปรินที่น่ารักมากๆเลยอะพี่โอ
อืม
เป็นเด็กที่ เป้ยบอกกับตัวเองเสมอเลยว่าเป้ยโชคดีจังที่มีสองคนนี้เป็นลูก
อืม
เขาน่ารักกับเป้ยมากๆเลยอะค่ะ
อืม ทีนี้ถ้าหมดจากเรื่องลูกแล้ว การงานหลังจากเนี้ยวางแผนชีวิตตัวเองยังไงบ้าง
ค่ะ ก็ทำทุกอย่างเท่าที่จะทำได้ค่ะที่สร้างรายได้ค่ะทุกอย่างตอนนี้ไม่ปฏิเสธว่าเงินสำคัญสำหรับเป้ยมาก
อืม อืม
พูดตรงๆ
อืม
คือก็ต้องสร้างความมั่นคงให้กับลูกอ่ะพี่โอ อะไรที่ทำได้ที่มันสามารถสร้างรายได้ได้อะไรอย่างเงี้ยก็จะทำทันที
คือด้วยความที่เราสัมภาษณ์กันมาตั้งแต่เป้ยยังไม่ดังอะเนาะ
ตั้งแต่เป้ยเพิ่งเข้าวงการใหม่ๆแบบ
เป็นเด็กดัชชี่
โอ้ย20 กว่าปีแล้วป่ะ
ใช่ คือเจอเป้ยตั้งแต่วันนั้นอะ
ค่ะพี่
แล้วพอวันนั้นสมัยก่อนต้องยอมรับเนาะเป้ยปานวาดทำอะไรก็ถูกด่า
จริงๆพี่
ดราม่าไปหมดแต่วันเนี้ยกลับกลายเป็นว่าทุกคน ชอบแม่เป้ยมากชอบเป้ยปานวาดมากอะไรทุกอย่างเนี่ยเหมือนคนกลับมารักเป้ยมากขึ้น ตรงเนี้ยเป้ยรู้สึกยังไงบ้าง
เป้ยอยากให้ทุกคนมองเป้ย ทุกอย่างในชีวิตเป้ยมันก็ไม่มีอะไรถูกต้องแต่เป้ยก็ถือว่ามันก็ไม่ผิดเป้ยมีเป้ยทุกวันนี้ก็มาจากทุกๆคนที่ชื่นชอบเป้ยก็เหมือนหนังสือเล่มหนึ่งที่ต้องเรียนรู้ มีผิดมีถูกบ้าง แต่ก็เรียนรู้กันไปณวันนี้เป้ยเติบโตขึ้นมาได้ แบบนี้ไม่ว่าจะเป็นความคิดความอ่านทุกอย่าง มันเกิดจากประสบการณ์ล้วนๆที่เป้ยเจอ ฉะนั้นเป้ยไม่โทษประสบการณ์ที่มันไม่ดีของเป้ยเลย เป้ยถือว่าเป้ยขอบคุณและเป้ยได้เรียนรู้มัน เป้ยได้เปลี่ยนมาเป็นอีกคนนึง เพราะว่าเป้ยเห็นความผิดพลาดของเป้ย จากเหตุการณ์ต่างๆแล้ว มันถือว่าเป็นข้อดีทั้งหมดนะคะพี่ ถามว่าเมื่อก่อนทำอะไรก็โดนด่าอะไรอย่างเงี้ย เป้ยไม่ได้รู้สึกเสียใจ แต่เป้ยกลับขอบคุณเพราะเป้ยรู้แล้วว่าต่อไปเป้ยจะไม่ไปทำแบบนี้อีกแล้วเป้ยจะทำแบบใหม่ นั่นแหละมันคือการเรียนรู้